ลมก็ลมแท้ๆ ทุกคนเอ้ย มาอยู่นาเนาะ บรรยากาศดี แต่ว่ามันลมนี่ หัวฟูหัวฟูมาเลย ว่าสิมาปีนหมากกระถินนี่พุ้นน่ะ บักดกๆ บ่ฮู้ว่ามันสิได้กินอยู่บ่ สิปีนเป็นอยู่บ่เนาะ หลายปีแล้วบ่ได้ปีนต้นไม้ เบิ่งมื้อนี้เอื้อยหอมสิมาปีนลองเบิ่งว่ามันสิได้กินอยู่บ่หมากกระถิน พู้นเห็นบ่ อยู่ทางหัวพู้น บักหลายๆ นี่ ลมก็ลมแท้ๆ หัวฟูหมดเลยทุกคนเอ้ย นี่ <laughs> อยู่บ้านเฮาก็ประมาณนี้ เว้าแล้วเฮาก็จัดไปเนาะ เฮาสิขึ้นต้นนี้ว่ามันสิได้อยู่บ่ มันดกอยู่เด้ต้นนี้ แต่ว่าต้นนี้มันยังอ่อนเนาะ ต้นนี้มันสิเป็นหมากแก่ก่อน เดี๋ยวเฮาสิไปปีนเบิ่งว่ามันสิปีนได้อยู่บ่เนาะ เว้าแล้วก็ปีนเลยนี่ <laughs> นี่ต้นที่เอื้อยหอมสิปีนเนาะ หมากมันบักดกๆ เลยทุกคน ปู๊ ลองเบิ่ง จัดไป ในที่สุดเฮาก็ปีนมาจนได้เนาะทุกคนเอ้ย โห บักสูงๆ พู้น นี่ ต้นกระถินบักดกๆ พู้น ต้นบักใหญ่ ถ้าอยากกินมาเด้อ อยู่นาคือเก่านี่ล่ะ <laughs> ไปเลาะปีนต้นไม้ก่อน โอ้ หลายปีแล้วบ่ได้ปีนเนาะ นี่ก็เลยบ่ได้มาปีน บ่รู้ว่าขึ้นได้แล้วสิลงได้อยู่บ่เนาะ <laughs> ลงบ่ได้แล้วก็นอนตายคาต้นกระถินนี่ล่ะ นี่สิให้ทุกคนเบิ่งนี่ หมากบักดกๆ เด้อ สิปีนกล้องให้เบิ่ง ขึ้นแล้วหมากกระถินพู้น โอ้ ดกขนาด อยู่ไฮ่อยู่นานี่ นี่ ลมพัดลมเพหมดแล้ว โอ้ย บรรยากาศอยู่นาบอกเลยว่าโคตรม่วนเลย แต่ว่ามันลมเลยติ โอ้ คนปีนต้นไม้นี่ เคยปีนแต่ตอนยังน้อยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ใหญ่ขึ้นมาก็บ่ค่อยได้ปีนจั่งใด ตั้งแต่มากรุงเทพฯ 4-5 ปีเนี่ยบ่เคยปีนต้นไม้จักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยแบบลองมาปีนลองเบิ่งเนาะว่ามันสิยังปีนได้คือเก่าอยู่บ่ ปีนเป็นคือเก่าเนาะ เฮ้ย อาชีพตอนเฮายังน้อยนะ มันบ่พลาดเลย แม่ไล่ตีก็บ่ฟัง อยากไปปีนต้นไม้นำหมู่เนาะ ผู้ใดเนี่ยเคยปีน <laughs> เอ้ย บ่ได้ปีนหลายปีแล้ว หากะปีน สิได้กินอยู่บ่เนาะต้นกระถินนี่เนาะ หมากกระถินนี่สิได้กินอยู่บ่เนาะนี่ เดี๋ยวเฮาปิดคลิปก่อน เดี๋ยวลงว่ามันสิได้อยู่บ่นี่ นี่ เอ๊ะ ปีนต้นไม้